จากตอนที่แล้วเกตตันได้ส่งคนลักลอบเข้าไปในมิซึโกชิ เพื่อลักพาตัวและช่วงชิงเอกสารสำคัญ แต่ก็ถูกแกมมากับนิวจัดการไป ตัดมายังเกตตัน ประธานกาเตอร์ได้มารายงานกับเขาว่าสี่ใบที่ส่งไปยังมิซึโกชิไม่ได้กลับมาเลยสักคน ไม่ใช่แค่สี่ใบ แต่กองกำลังส่วนตัวและคนประสานงานที่ไปด้วยกัน ก็ไม่มีใครกลับมาเลยแม้แต่คนเดียวพรรคพวกที่เหลือรอดก็เริ่มไม่พอใจกันแล้ว ถ้าขาดทุนไปมากกว่านี้ล่ะก็ ไม่ทันที่กาเตอร์จะพูดจบ เกตตันก็พูดขัดขึ้นก่อนว่า ให้รีบไปรวบรวมข้อมูลมาซะ กาเตอร์จึงตอบรับและออกจากห้องไป เกตตันได้แต่กัดฟันด้วยความเจ็บใจ เพราะสี่ใบคือเหล่ายอดฝีมือ ที่เขาเป็นคนเลือกมาด้วยตัวเอง เขาคิดว่าแค่บริษัทดาดดาดไม่มีทางมีกำลังรบ พอที่จะเล่นงานพวกเขาได้แน่ เพราะอย่างนี้ทางลัทธิถึงได้มองมิซึโกชิคือตัวอันตราย แต่เกตตันก็คิดว่าช่างมัน แผนการของเขามันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น แผนทำลายความน่าเชื่อถือด้วยธนบัตรปลอมของมหาสมาพันธ์การค้า เพื่อการนี้เขาถึงขั้นต้องเสี่ยงทำการค้ากับบริษัท เพื่อให้ธนบัตรนั้นแพร่กระจายออกไป หากคนย้ายทรัพย์สินของลัทธิไปยังที่ปลอดภัยก็ถือว่าบรรลุ ต่อให้มิซึโกชิมีกำลังรบมากแค่ไหน พวกมันก็ติดกับของลัทธิเข้าให้แล้ว ตัดมายังราชอาณาจักรมิดกา เฮียวโรกับจากะกำลังพูดคุยให้ซิดฟัง จากะบอกว่า เมื่อวานคุณพี่สาวของมิซึโกชิ บอกกับเขาว่าคนหล่อๆอย่างคุณลูกค้า ควรจะฉีดน้ำหอมดีๆ ส่วนเฮียวโรนั้นบอกว่า เขาถูกคุณพี่สาวบอกมาว่าหนุ่มหล่ออย่างคุณ ช่างเหมาะกับนาฬิกาอัญมณี เขาก็เลยไปกู้เงินเพื่อซื้อมา ซิดที่ฟังอยู่ก็คิดว่าสมควร หากซื่อบื้อก็โดนหลอกไปซะ ถึงจะว่างั้น แต่ซิดก็ต้องขอบใจ ที่ทำให้วันนี้เขาได้เป็นตัวประกอบชั้นดี ซิดนั้นคิดว่าคงไม่มีใครนึกถึงว่าหนึ่งในม็อบทีโออย่างเขา คือผู้บงการความวุ่นวายในเงามืดเป็นแน่ และในเวลาแบบนี้ก็ต้องพึมพำอะไรสักอย่างที่มันลึกซึ้ง ซิดจึงลุกขึ้นและพึมพำว่า สายลมนั้นช่างอึงคะนึงนัก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมาเยือน ซิดคิดว่าใช่แล้ว ในตอนนี้นั้นยังไม่มีใครรู้ถึงความหมายของมัน แต่สักวันหนึ่งที่ได้ล่วงรู้เรื่องราวทั้งหมด อาจมีใครสักคนเกิดนึกออกก็เป็นได้ แบบอย่าบอกนะว่าคำพูดเมื่อตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างที่คิดแบบนั้น อเล็กเซียก็โผล่มา ถามว่าทำหน้าคิดลึกอะไรอยู่ แล้วก็ลากซิดไป ซิดจึงถามกับอเล็กเซียว่ามีธุระอะไรกับคนยุ่งๆอย่างเขา อเล็กเซียจึงบอกว่ามีของที่อยากให้คนว่างมากอย่างซิดดู ซิดจึงปฏิเสธอเล็กเซียว่าไม่ไป ถ้าเป็นศพฆาตกรรมโหดที่โดนหั่นเป็นแว่นก็ขอบาย อเล็กเซียจึงหันมาถามว่าเขาเห็นเธอเป็นตัวอะไรกัน ตัดมาที่ทั้งสองกำลังฝึกดาบ หลังจากฝึกเสร็จ อเล็กเซียก็บอกว่าอย่างที่คิด ดาบของซิดไม่ได้เปลี่ยนไป เธอก็เลยหวดได้สะดวกใจดี ซิดจึงถามว่าที่อยากให้เขาดูคือดาบหรอกเหรอ อเล็กเซียบอกใช่ ก่อนหน้านี้ซิดบอกว่าชอบดาบของเธอ ก็เลยคิดจะโชว์ให้ดูพอคร่าวๆแต่อเล็กเซียก็บอกว่ามันยังไม่พอ สุดท้ายแล้ว เธอก็ปกป้องรุ่นพี่โรสไว้ไม่ได้ ตั้งแต่เรื่องเมื่อคราวก่อน รุ่นพี่ก็หายสาบสูญไปกระทั่งตอนนี้ เธอนั้นได้แต่เจ็บใจ ว่าหากเธอมีพลังมากกว่านี้ รุ่นพี่ก็คงจะหวังพึ่งกันบ้าง ภายใต้เงาชีวิตประจำวันนี้ โลกก็ยังคงหมุนต่อไป หากว่าหยุดอยู่กับที่ก็จะถูกทิ้งไว้ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเธอจึงอยากจะก้าวหน้าให้มากกว่านี้ ซิดที่ฟังอยู่ คิดว่าหลังจากตอนนั้น รุ่นพี่โรสจะรอดไปได้ด้วยดีไหมนะ อเล็กเซียที่เห็นท่าทางไม่ทุกข์ร้อนของซิดบอกว่าดีจังนะ ท่าทางเหมือนไม่สนโลกเลย เห็นแล้วก็สบายใจ ขอให้อยู่อย่างนั้นตลอดไปนะ อเล็กเซียบอกแบบนั้นแล้วจากไป ซิดพึมพำว่าไม่สนโลกงั้นเหรอ เขาเองก็ยุ่งตั้งหลายเรื่อง วันนี้ยูคิเมะก็เรียกตัว จากนี้ไปคืองานของเขา แล้วเขาก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นจอห์นสมิธเพื่อที่ไปเจอกับยูคิเมะ โรงงานผลิตธนบัตรปลอม ก่อตั้งอยู่ที่ซากร้าง ระหว่างเมืองหลวงและนครไร้กฎหมาย เป็นจุดที่เมื่อก่อน เคยไปล่าโจรอย่างสนุกสนานกับทุกคน ตอนที่พี่สาวของเขาถูกลักพาตัว ทั้งได้ทรงเหมือนฐานลับ แถมบรรยากาศก็เหมาะเหม็ง ทันทีที่จอห์นสมิธมาถึง ยูคิเมะก็ได้ให้เขาดูธนบัตรตัวอย่างที่เสร็จแล้ว แล้วเธอก็ถามกับเขาว่าพอจะทราบไหมว่าฝั่งไหนคือธนบัตรปลอม และฝั่งไหนคือธนบัตรจริง เขาที่ดูสิ่งนั้นจึงยิ้มแล้วคิดว่า ดูไม่ออกเลยสักนิด เดิมทีธนบัตรของจริงเป็นยังไง เขาเองก็จำไม่ได้ แต่พอมองด้วยสุดยอดพลังสายตาที่เสริมแกร่งด้วยพลังเวท ก็มีจุดที่แตกต่างอยู่เล็กน้อย ทั้งเนื้อกระดาษ หมึก และตัวพิมพ์ เพราะฉะนั้นจุดนี้เขาคิดว่าต้องเอาชนะด้วยการกดดัน เขาจึงบอกกับยูคิเมะว่าไม่ถึงกับต้องตอบ เทียบกันแล้ว เนื้อกระดาษของฝั่งนี้ค่อนข้างหยาบ การซึมหมึกก็ค่อนข้างกินเนื้อที่ ตัวพิมพ์เองก็มีจุดที่เบี้ยวอยู่ แล้วเขาก็ชี้ให้ยูคิเมะเห็นถึงจุดนั้น ยูคิเมะที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับตกใจ ทั้งที่ตรวจสอบตั้งหลายรอบแล้วแท้ๆ จอห์นสมิธจึงจ้องไปที่ยูคิเมะแล้วบอกว่าจำเป็นต้องให้พูดคำตอบอยู่ไหม ยูคิเมะที่รับแรงกดดันจากสายตานั้น บอกว่าอันที่ละเอียดคือของเรา ส่วนอันที่ชุ่ยคือของจริง จอห์นสมิธนั้นคิดว่าถ้าตอบแบบเลือกกขคงเขาก็คงพลาดไปแล้วยูคิเมะถามเขาว่าจะให้พิมพ์แก้ไหมแต่จอห์นสมิธนั้นบอกว่าปล่อยไว้อย่างนั้นแหละเพราะนอกจากเขาแล้วก็คงไม่มีใครมองออกพรุ่งนี้จะได้เริ่มนำไปกระจายโดยเร็วยูคิเมะบอกสู้คุณจอห์นไม่ไหวจริงๆเช่นนั้นแล้วในยามที่แหล่งที่มาถูกพบก็ฝากให้ทางนั้นจัดการแต่ถ้าว่าหากในหมู่นั้นมีเกตตันอยู่กรุณาอย่าฆ่าแล้วปล่อยไปนะเธอถูกชายผู้นั้นช่วงชิงทุกอย่างไปฉะนั้นนี่ครั้งนี้หลังจากที่เธอชิงทุกอย่างมาแล้วเธอจะเป็นคนฆ่ามันเองจอห์นสมิธบอกเข้าใจแล้วเชิญแก้แค้นได้ตามสบายแต่อย่ายึดติดกับมันจนหลงเดินทางผิดซะเองล่ะ หลายวันต่อมาอัลฟาคิดว่าหมู่นี้ลูกค้าร้านรวงคับคั่งผิดหูผิดตาเศรษฐกิจดีแบบผิดสังเกตนี้มันมีบางอย่างแปลกๆขณะที่อัลฟาคิดแบบนั้นแกมมาก็พรวดพราดเข้ามาในห้องบอกว่าเรื่องใหญ่แล้วมีธนบัตรปลอมของมหาสมาพันธ์การค้าหมุนเวียนอยู่ภายในเมืองอัลฟาฟังแบบนั้นจึงถามว่านั่นไม่ใช่ฝีมือของพวกโจรหรอกเหรอแกมมาบอกว่าพอพินิจดูอย่างละเอียดแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกผลิตมาด้วยเครื่องจักรเส้นทางการกระจายถูกบีบตำแหน่งเข้าหลายแห่งและมีรายงานการสัญจรเข้าออกของรถม้าน่าสงสัยมาจากที่นั่นในช่วงนี้เมื่ออัลฟาเห็นธนบัตรจึงสั่งให้ส่งนัมเบอร์ไล่ตามรถม้านั่นไปถ้าไม่หยุดยั้งการแพร่กระจายให้เร็วที่สุดความน่าเชื่อถือได้ป่นปี้หมดแน่อัลฟาได้แต่คิดว่าใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้กันแต่ถ้าหากมันเล็งทำลายความน่าเชื่อถือตั้งแต่แรกแบบนี้คนร้ายอาจเป็นหนอนบ่อนไส้ก็ได้ตัดมาที่สูงๆภายในเมืองซิดที่เฝ้ามองเหตุการณ์เบื้องล่างเห็นว่าพวกนัมเบอร์กำลังไล่ตามรถม้าอยู่เขาจึงพึมพำว่าเคลื่อนไหวแล้วเหรอคนที่เอะใจเป็นคนแรกๆคือพวกเธอจริงด้วยสินะแต่ช่างน่าเสียดายจะปล่อยให้เห็นตอนนี้คงไม่ได้ขอไล่ตามคืนอย่างละมุมละม่อมก็แล้วกันเมื่อพึมพำจบเขาก็กระโดดลงมาอย่างสง่างามตัดมายังเบื้องล่างเหล่านัมเบอร์ไล่ตามรถหมาที่นำทีมโดยหมายเลขหกหกสี่หมายเลขหกหกสี่บอกกับหมายเลขหกหกหกว่าวันนี้ต้องฟังคำสั่งให้ดีแล้วค่อยเคลื่อนไหวเพราะหัวหน้าหน่วยนั้นคือเธอหมายเลขหกหกหกจึงบอกเข้าใจแล้วหมายเลขหกหกสี่นั้นพูดต่อว่าไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใครหรือแบกรับอะไรอยู่แต่ไม่อลุ่มอล่วยให้ทำพลาดเพราะว่าเป็นเด็กใหม่หรอกนะเมื่อมายังชาโดการ์เด้นแห่งนี้หากไม่จดจ่อกับงานละก็รับรองเจอดีแน่ด้วยความจริงจังของหมายเลขหกหกสี่เธอจึงถูกหมายเลขหกหกห้าแซวระหว่างที่กำลังโต้เถียงกันนั้นหมายเลขหกหกหกที่สังเกตเห็นบางอย่างจึงได้ตะโกนบอกให้ทั้งสองคนหยุดก่อนและพริบตานั้นพวกเธอก็ถูกพันด้วยด้ายพลังเวทเบื้องหน้าพวกเธอมีชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาเมื่อเห็นแบบนั้นหมายเลขหกหกสี่ก็ฟันด้ายที่พันตัวเองไว้แล้วกระโจนเข้าไปโจมตีชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นกลับคำนับให้แล้วแนะนำตัวเองว่าเขาคือจอห์นสมิธและบอกให้พวกเธอถอยไปซะจากจุดนี้ไปยังไม่ควรต้องรู้ จอห์นสมิธโจมตีหมายเลขหกหกสี่ด้วยด้ายพลังเวท ระหว่างนั้นหมายเลขหกหกหกบอกว่าเธอจะหนุนหลังให้แต่ก็ถูกหมายเลขหกหกสี่ห้ามไว้ถ้าเคลื่อนไหวมั่วซั่วต้องโดนด้ายพวกนี้พันแน่หมายเลขหกหกสี่นั้นคิดว่าเธอตั้งใจหลบอย่างเต็มที่แล้วแท้ๆแต่ชายที่ชื่อจอห์นสมิธไม่ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยนอกจากปลายนิ้วชายคนนี้นั้นแข็งแกร่งจอห์นสมิธที่อยู่เบื้องหน้านั้นเอ่ยปากถามว่าเป็นอะไรไปไม่เข้ามาซะละ่ะหมายเลขหกหกสี่บอกอย่าหยามกันนะขอแค่ชินกับการเคลื่อนไหวของด้ายแล้วไม่ทันจะพูดจบด้ายหลายเส้นก็พันรอบคอของเธอจอห์นสมิธบอกอย่าขยับดีกว่าเดี๋ยวหัวจะหลุดเอาหมายเลขหกหกหกที่เห็นแบบนั้นจึงรวบรวมพลังเวทไว้ที่ดาบเธอคิดว่าถ้าด้ายมันเกะกะก็แค่ลงมือให้เร็วกว่าด้ายที่จะขึงมาก็พอเธอมีพลังที่ได้รับจากชาโดอยู่แต่จอห์นสมิธนั้นบอกว่าเปล่าประโยชน์และพริบตานั้นหมายเลขหกหกหกก็โดนด้ายขึงไว้กลางอากาศระหว่างที่ถูกดึงความสนใจไปยังด้ายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็จะโดนด้ายที่มองไม่เห็นดักเขาพวกเธอนั้นถูกพันธนาการไว้ตั้งแต่แรกแล้วหมายเลขหกหกสี่ถามกับจอห์นสมิธว่าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่จะฆ่าก็รีบๆฆ่าจอห์นสมิธยืนนิ่งสักพักแล้วบอกว่าไปบอกผู้จัดการของเธอซะว่าตอนนี้อย่ามาแส่นี่คือคำเตือนพูดจบเขาก็คลายด้ายที่ขึงพวกเธอไว้แล้วจากไปหมายเลขหกหกหกพยายามจะรั้งเขาแต่ก็ถูกหมายเลขหกหกสี่นั้นห้ามไว้และบอกให้ถอนตัวจากที่นี่กันได้แล้วนั่นไม่ใช่คู่มือที่เหล่านัมเบอร์จะชนะได้ถ้าจะสยบชายที่ชื่อจอห์นสมิธนั้นมีแต่ต้องให้พวกท่านอัลฟาเป็นคนออกโรงเองเท่านั้นแล้วก็จบตอนที่สามสิบหกชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาหากผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ